สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกร.มุ่งมั่นพัฒนาชาวประชาเรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนท่านผู้อำนวยการจันทิพย์ สินธุวงศานนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี คณะครูและบุคลากรทุกท่าน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช บริหารงานโดยนายภูริพัฒน์ ศรีแจ่ม รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายนดังนี้ วันพุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มอบหมายคณะครูเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวชมอบหมายคณะครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน สิบสี่ ตำบล จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการอบรม อบรมการต่อต้านยาเสพติด และการส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต สำหรับผู้เรียน สกร ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ภายใต้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่จังหวัดสุพรรณบุรี ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเดิมบางนางบวช งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป กิจกรรมตามนโยบายสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาครูและอาสาสมัคร สกร.ด้านการเขียนผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมโกลเด้นบีช ชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเลอธานี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายเข้าร่วมประชุมวางแผนการดำเนินงานกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมวางแผนจัดเดินขบวนแห่เทียน วันเข้าพรรษา อำเภอเดิมบางนางบวช วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเดิมบางนางบวช ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่เดือนถัดไป สวัสดีค่ะ